สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย ออกมาอยู่มาเมาะแม่แม่หน้าบ้านเฮ้ย อาบแดดพี่น้องเอ้ย ร้อนร้อน ช่วง แดดจัดๆพี่น้องอาบแดดสักหน่อย กางเสื่อปูนอนอยู่ตรงนี้แหละ ม่วนนะพี่น้องเอ้ย ร้อน แดดออกก็ต้องรีบออกมาพี่น้องเกิดฝนตกก็เข้าบ้าน จะไม่โหเมาะแม่แม่ มาเด้อมา ผิงแดดกับยายไตไต จะได้วิตามิน จากแสงแดดพี่น้อง ร้อน ตอนนี้เราต้องเอาแสงแดดไปก่อน มันนี่พี่น้องเอ้ย เงียบบางทีก็นอนอยู่ตรงนี้แหละก็ฟังเสียงเครื่องบินไว้ด้วยพี่น้อง ถ้าอยู่นอกบ้านเนี่ยจะได้ยินเสียงเครื่องบิน เขาก็จะมาเป็นระยะระยะอะไรประมาณนี้ แต่ก็โอเคนี่หายไปแล้วเดี๋ยวอีกสักพักก็ใหม่ จะเป็นอะไรแบบนี้แหละ แต่มันก็สนุกดี นอนอยู่ในสวนของเรา ยามออกป่าไปหากินก็ออกยามอยู่บ้านก็อยู่เออพอดีวันนี้มันเป็นวันพ่อแห่งชาติของเยอรมันนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ อยู่บ้านละเอ้ย บางคนก็อยู่บ้าน บางคนก็ ไปทำงานเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวันนี้เขาจะ ต้องขี่จักรยานกันพี่น้องขี่จักรยานกันไปเป็นขบวนเลยนะ แล้วก็จะมีพวก ของกิน เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง จะติดจักรยานไปก็ขี่ไป เพื่อไปสวัสดีเฉพาะพ่อนะพี่น้องที่นี่เขาจะทำกันอย่างนั้นแต่ตอนนี้มันติดโควิดมันไปไหนไม่ได้ไง เขาก็เลยไม่มี ก็คงจะไม่ได้เห็นอีกนานจนกว่าโควิดมันจะหายนะ จะขี่จักรยานกันไปแล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรรถเล็กๆที่เอาไว้ ใส่ของอ่ะ ก็มีน้ำ มีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆ ของผู้เป็นพ่อส่วนเมียกับลูกก็อยู่บ้าน ถ้ามันไม่ติดโควิดนะพี่เต็มถนนเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันติดโควิดเขาก็เลยไม่กล้าทำ เขาก็เลยไม่กล้า เขาห้าม เพราะว่า ก็ต้องทำอยู่ในบ้าน จะนอนจะนั่งดูโทรทัศน์จะทำอะไรก็ดูอยู่ในบ้าน ทำอย่างอื่นไม่ได้นอกไปกว่านี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ต้อง อยู่อย่างนี้แหละเมาะๆแม่ๆ โอเคนะคะ มาอีกแล้วพี่น้องเครื่องบินมาอีกแล้ว อยู่นี่มีแฮงเน้อ สัตตะไคร้ไปมากินให้ยายแหน่เด้อ